สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มีภารกิจมาแจกไข่กันนะคะจากที่เราได้รับรายได้ อ่านะคะของ Facebook นะคะครบทุกช่องแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดือนนี้แม่ฟินิกก็ได้รับรายได้จาก Facebook นะคะ สองหมื่นห้าพันห้า เหรียญนะคะเงินเข้ามา แปดแสนห้าพัน บาทค่ะ วันนี้แม่ฟินิกก็ได้นำไข่นะคะทั้งหมดหกสิบแผงนะคะเพื่อมาแจกให้คณะคุณครูคนละหนึ่งแผงนะคะที่เหลือก็จะให้คุณครูทำกับข้าวแจกเด็กต่อไปนะคะมาแจกที่โรงเรียนบ้านตลิ่งชันนะคะอำเภอบ้านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็ได้ยินมาว่าคุณครูมีทั้งหมดยี่สิบสองท่านนะคะรวมผอ.รวมครูเล็กครูน้อย ถึงอนุบาลนะคะที่โรงเรียนตลิ่งชันจะมีอนุบาลนะคะหนึ่ง สอง สามไปถึงมสามนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็ได้เข้ามา ติดต่อผ่านครูของน้องอาทิตย์นะคะให้จัดการให้ ส่งมอบให้คุณครูนะคะเดือนหน้านะคะก็ได้เจรจาบอกคุณครูไว้ว่าเราจะมอบทุนการศึกษาให้เด็กนะคะ ขั้นต่ำนะคะที่แม่ฟินิกจะมอบทุนการศึกษาให้เด็กในสิ้นเดือนหน้านั่นก็คือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นะคะเป็นทุนการศึกษาให้คุณครูเขาไปคัดเด็กเอานะคะว่าเด็กเรียนดีแต่ยากจนหรือเด็กยากจนนะคะอ่าก็ให้คุณครูเขาไปพิจารณาเอาว่าจะแจกเด็กคนไหนนะคะสิ้นเดือนหน้าได้เจอกันอีกรอบนะคะแต่จะมาแจกเป็นเงินสดนะคะเพื่อให้เด็กนะคะได้นำเงินของเรานะคะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนหรือเป็นค่าขนมมาโรงเรียนสำเด็กสำหรับเด็กที่ยากจนนะคะทุกคนแต่เรียนดีหรือเด็กเรียนดีนะคะ แล้วแต่ครูจะพิจารณานะคะตอนแรกความตั้งใจว่าจะมอบทุนการศึกษาให้เด็กและอ่าเป็นเงินสนับสนุนคุณครูคุณครูก็เสนอมาว่าให้เด็กหมดเลยดีกว่าค่ะผู้ปกครองโอเคค่ะดังนั้นแล้วนะคะสิ้นเดือนหน้านะคะยอดของแม่ฟินิกจากการทำคลิปนะคะมา หนึ่งแสน บาทแล้วนะคะก็ขอภาวนาอีกสามวันสี่วันสุดท้ายนี้ขอให้ได้มีเศษ สองหมื่น สามหมื่น ก็ยังดีนะคะจะได้มามอบเป็นทุนการศึกษานะคะและก็ก็จะแก้ แก้บนนะคะแก้บนที่ศาลหรือที่สถานที่ที่เราได้กล่าวไว้วันนี้เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆทุกคนค่ะได้มาแจกไข่ให้คณะคุณครูก็ได้เอาไปรับประทานกันนะคะคนละแผงคนละแผงนะคะเราไม่ได้มีมากทุกคนแต่เราอยากให้ให้ด้วยใจนะคะแบ่งปันกันไปแม่ฟินิกก็หมดหนี้หมดสินแล้วค่ะรายได้เข้ามาแปดแสนชำระหนี้ไปเจ็ดแสนแป ดนะคะ ไม่เหลือกินก็ไม่เป็นไร เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ อ่ารวมยอด เจ็ดแสนแปดหมื่น นี่คือรวมยอดการแก้บนด้วยนะคะอ่าหลายๆอย่างทั้งหนี้สินทั้งอ่าค่าใช้จ่ายด้วยทุกอย่างนะคะก็อย่างน้อยๆก็ยังเหลือนะคะ สองหมื่น บาทไว้เป็นทุนกินให้รอเงินเดือน Facebook ออกนะคะวันนี้ได้มาแจกสองสถานที่นะคะคือโรงเรียนใหญ่ที่ลูกของแม่ฟินิกซ์นะคะทั้งสามคนและหลานอีกหนึ่งคนเป็นสี่คนแล้วก็มีหลานๆไปอีกนะคะ สี่ห้าคนนะคะเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะก็เลยได้มาแจกที่นี่ก่อนอันดับแรกนะคะจากนั้นนะคะ จากที่แจกที่นี่เสร็จเราก็จะไปต่อศูนย์เด็กเล็กนะคะศูนย์เด็กเล็กพัฒนาที่เป็นโรงเรียนน้องฟินิกซ์ไม่ว่าจะเป็นยาย่าอาทิตย์นะคะเคยเรียนมาครั้งแรกที่เราเข้าโรงเรียนทุกคนเราต้องเอาลูกเรามาที่นี่นะคะ ฝนก็ตกนะคะก็บอกเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะให้เปิดทางให้แม่ฟินิกซ์ด้วยนะเจ้าไข่ไปแจกแล้วจะแก้บนวันนี้ท่านก็เปิดทางให้จริงๆค่ะปล่อยๆตกมาปล่อยๆนะคะเพราะวันนี้แก้บนอะไรเสร็จแล้วทุกคนโอ้โหกระหน่ำเลยนะคะฝนตกแบบช่ำๆนะคะอย่างน้อยก็เปิดทางให้เราได้มาทำภารกิจวันนี้มากับเพจอินีน้อยโพดโพนะคะแม่ใหญ่สง่าพาเพลินนะคะยายพีเป็นคนถือกล้องนะคะทุกคนขา ก็ทำภารกิจ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดีอกดีใจมากๆทุกคนปลาบปลื้มกันนะคะคนมาก็ปลาบปลื้มยินดีกับเราและขอให้ทุกเพจที่ทำงานอยู่ร่วมกันนะคะประสบความสำเร็จได้เงินอย่างแม่ฟินิกซ์นะคะอยากให้ทุกคนปังๆเหมือนกันและขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในเงินที่มาซื้อไข่มอบให้ทางโรงเรียนในวันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามถ้าไม่มีพวกท่านดิฉันก็ไม่ได้มาถึงจุดนี้นะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างโดยปรารถนาจ้า